ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้ก็มากันแบบหน้าสดที่ลง skincare เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทุกคนก็น่าจะเห็นรูปปกแล้วว่าวันนี้ปามจะมารีวิวอะไรนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะชวิง อันนี้คือกันแดดราชิซึ่งดังมากๆใน TikTok นะคะ ก็คือเราก็เลยสอยมานะคะ จากตัวแทนจำหน่ายนะคะ เขาเขียนว่า Calista Rashi Extra UV Protection SPF 50 PA 3บวกนั่นเองนะคะ มีขนาดคือ 10 กรัมนะคะ เป็นกล่องสีม่วงแบบนี้มีความแบบสวยงาม มีความเรียบหรูหน่อยๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็พอเปิดกล่องอ่ะเขาจะมีสแต็กคือเขาเรียกว่าไงพิมพ์ลายแบรนด์ของเขาเองคือ Calista นะคะ ซึ่งแบบเฮ้ย มันทำแพ็คคือเขาเรียกว่าไงเขาทำ packaging ได้ค่อนข้างที่จะดีดูแบบว่าอัปเกรดตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่งกันแดดตอนนี้ในโลกออนไลน์เยอะมากเป็น 50 กว่าแบรนด์อ่ะ มันเยอะมากหลายแบรนด์มากนะ แต่เราก็เลือกแบรนด์นี้มารีวิวลองดูนะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหลอดแบบเล็กๆเลย คือ 10 กรัมเนี่ย ตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ย คุณจะต้องเขาแบบเคาะให้มาอยู่ช่วงแบบว่า ปากมันหน่อย เพราะว่าเนื่องจากว่าขนาดมันไม่เยอะมีแค่ 10 กรัม แต่เขาทำหลอดมาค่อนข้างที่จะมีความใหญ่กว่าขนาดเนาะ ก็ให้เคาะๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ เราได้ดูรีวิวของช่องอื่นมาบ้าง แล้วเขาก็จะบอกว่าเป็นขุยนู่นนี่นั่นโน่นนะคะ ข้างกล่องนะคะเขาเขียนว่าผลิตภัณฑ์สำหรับบำรุงผิวหน้าพร้อมป้องกันแสงแดดสำหรับผิวหน้านะคะ จากรังสี UVA UVB นะคะ และแสงสีฟ้าแสงสีฟ้าก็จากคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มี SPF 50 PA 3บวกช่วยควบคุมความมันพร้อมด้วยสารบำรุงทำให้ผิวเนียนและดูกระจ่างใสหากใช้ประจำก็แปลว่าในนี้เนี่ยมีทั้งสารบำรุงที่ก่อให้เกิดความเหมือนแบบกระจ่างใสในการใช้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มี SPF 50 PA 3บวกซึ่งเป็น SPF ที่แบบเอ้ยโอเคนะ คือตอนนี้ปาม work from home มาจะปีนึงแล้วอยู่ที่บ้านมาแล้วนะ คืออยากจะบอกว่าเราทำงานหน้าคอม เราทำงานที่ไฟอะไรอย่างนี้ การที่เราต้องทากันแดดบางคนแบบเฮ้ยอยู่แต่บ้านทำไมหน้าหมองจังวะยูลืมทากันแดดไงนะ อย่าลืมทากันแดดปะเดี๋ยวเราไปลงที่หน้าให้ดูกันเลยค่ะ ผิวหน้าของปาล์มนะคะ ก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะมีรอยคล้ำริ้วรอยใต้ตาที่ค่อนข้างหนักหน่วงแล้วก็มีความกระหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะปาลงเลยดีกว่านะคะ ลงที่หน้านะ อ่ะประมาณนี้ สีก็จะเป็นสีแบบโทนเหลืองนะคะ ไม่ได้ขาวนะคะ ก็เดี๋ยวลงที่มือให้ดูก่อนนะคะว่าเนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มีอารมณ์เหมือนมูสมูสกึ่งมูสมูสหน่อยๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยค่อนข้างที่จะง่าย แต่ประเด็นก็คือว่าอย่าเกลี่ยวนแบบนี้มันจะเป็นขุยให้เกลี่ยไปในทิศทางเดียวกัน นะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้หน้ามีความ bright ขึ้นอ่ะ มันกลืนไปกับผิวปาล์มเลย มันจะมีความเหมือนแป้งๆหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวลงให้ดูที่หน้านะคะขั้นตอนของปาล์มก็คือ เนี่ยเห็นปะมันจะมีความเป็นแป้งๆหน่อยนะคะ เป็นเนื้อแบบมูสมูสแป้งๆขั้นตอนคือให้เกลี่ยไปในทิศทางเดียวกันเพื่อป้องกันการเกิดเป็นขุยนะคะ แต่เห็นไหม ต่อให้ป้องกันยังไงมันก็เป็นขุยอยู่ดี <laughs> พูดเลยจริงๆ คือคนอื่นรีวิวก็บอกว่าเป็นขุยนะ อันนี้แบรนด์ต้องนำกลับไปพิจารณาเพื่อพัฒนาสูตรให้ดีขึ้นนะ แต่ว่าปาชอบเนื้อคือมันเป็นมูสแล้วเนี่ยมันซึมไปที่ผิวไปเลยนะคะ เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ให้ความกระจ่างใสนะสำหรับปาล์มอ่ะมันไม่ได้ให้ทำให้หน้า bright หลายๆคน คิดว่ากันแดดราชิจะทำให้หน้า bright หรือเปล่าไม่เลยปาล์มรู้สึกว่ามันกลืนไปกับผิวเลยคือหายไปเลยอ่ะหายไปเลยจริงๆอ่ะเนี่ยเกลี่ยไปนะคะเนี่ย เนื้อมันเป็นมูสมูสแป้งๆนะคะ ก็ไม่ค่อยเจอเนื้อแบบนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่าแบรนด์อื่นก็อาจจะเป็นเหมือนแบบเนื้อที่มีความแตกตัวเป็นน้ำอ่ะเป็นเนื้อมูสที่แตกตัวเป็นน้ำแต่นี้เป็นมูสที่มีความเป็นแป้งนะคะ ก็จะเกลี่ยง่ายมากแล้วก็ เห็นปะว่าไม่ได้ให้การปกปิดแล้วก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ทำให้หน้า bright ขึ้นหรือมีสีใดๆแต่สังเกตว่าหน้ามันจะมีความเหมือน matte ขึ้นและเรียบเนียนขึ้น จากฝั่งเนี้ยที่มันจะดูเหมือนมีรูขุมขนอยู่แต่ฝั่งเนี้ยมันจะไม่มีรูขุมขนแล้วนะคะมันคือมีอาการเบลอรูขุมขนไปได้ประมาณหนึ่งนะคะแต่ว่าต้องใช้ในปริมาณที่เยอะหน่อยนะ อ่ะปั๊มขีดไป3ขีดนะคะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆแถบๆแล้วเกลี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะทุกคนอย่าวนนะเพราะว่าวนก็คือจะเป็นขุยอ่ะ ค่อยๆ เนี่ยบอมชอบเนื้อเขามันนุ่มอ่ะมันนุ่มอ่ะอันนี้เขาไม่ได้จ้างนะจ๊ะเราซื้อมาเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเป็นคราบเอ้ยเป็นขุยนะคะนี่ขนาดว่าเราเกลี่ยไปในทิศทางเดียวกันแล้วถ้าเกิดยิ่งวนเนี่ยนะยิ่งเป็น ขุยเลยนะคะ ก็ นำไปปรับใช้นะคะถ้าเกิดแบรนด์มาเห็นเนาะ คือปั๊มรู้สึกว่าปั๊มชอบเนื้อแล้วปั๊มชอบความแบบสัมผัสกับหน้าเห็นปะเนี่ยมันเบลอรูขุมขนไปได้อะทุกคนเห็นปะ เนี่ยเรารู้สึกว่ารูขุมขนเราแบบว่าหายกริบไปเลยอะแสดงว่าแบรนด์เนี่ย ทำดีเลยนะสำหรับกันแดดที่เหมือนเป็น primer ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้รูขุมขนเราหายไปเลยนะเป็นข้อดีแต่ข้อเสียคืออย่างที่บอกว่า มันมีความเป็นขุยนิดนึงนะคะแบรนด์นำไปพิจารณาเนาะปรับใช้คือถ้าแบบแบรนด์คุณดีอยู่แล้วแค่ปรับนิดหน่อยปรับให้เข้ากับหลายๆคนอะไรเงี้ยปรับให้แบบมันดีขึ้นแบรนด์ขายดีขายได้ต่อแน่นอนนะคะถ้านำเอาไปพิจารณานะเอาจริง เนี่ยแต่คือค่อนข้างชอบว่าเฮ้ยมันเบลอรูขุมขนไปได้ดีแล้วหน้าไม่ได้แบบ หน้าไม่ได้วอกได้ลอยได้อะไรเลยนะ ถือว่าดีเนี่ยแต่ว่าก็นิดหนึ่งว่าต้องค่อยๆเกลี่ยแต่พอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยความเป็นขุยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีแต่มันก็แอบนิดนึงเนาะว่าพอมันเป็นขุยแล้วมันอาจจะแอบเป็นคราบอ่ะ ใช้กี่รอบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ขุยขุยหน่อยๆนะคะ ประมาณนี้สำหรับการลงไปทั่วหน้าแต่ก็ลงเยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ได้หน้าที่เหมือนผ่องๆขึ้นหน่อยๆเนาะไม่ได้แบบวอกลอยใดๆนะคะย้ำอีกทีว่า คลิปนี้ no sponsor นะคะเขาไม่จ้างเราหรอกเราไม่ใช่เน็ตไอดอลนะคะโอเคเดี๋ยวปามไปแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่าแล้วก็แต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนะคะว่าจะเป็นไงน่าจะผ่านไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงเพราะว่าเดี๋ยวขอไปดูซีรีส์ด้วยนะคะไป โอเคค่ะทุกคนปามก็ไปแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้เป็นลุคนี้ประมาณนี้เนี่ยแบบไม่เยอะเลยเขียนคิ้วแล้วก็ ทาปากปัดแก้มหน่อยๆนะคะวันนี้ไม่ได้ใช้รองพื้นหรือว่าแป้งหรือแป้งผสมรองพื้นหรือแป้งฝุ่นอะไรเลยทับนะคะใช้แค่กันแดดราชีเท่านั้นนะคะก็หน้าก็จะประมาณนี้คือสังเกตเลยว่าตัวกันแดดราชีมันเบลอรูขุมขนคือดีมากทุกคนคือเบลอรูขุมขนดีมากยกนิ้วให้ว่าเฮ้ยเยี่ยมเลยเป็นกันแดดที่ คุณสามารถเคลมในแบรนด์ของตัวเองได้เลยนะว่าเบลอรูขุมขน เพราะแต่ว่าในกล่องเนี่ยเขาไม่มีเนาะอย่างที่เราเห็นกันนะคะในกล่องเขาไม่ได้แบบเคลมว่าเบลอรูขุมขนแต่ว่าเท่าที่ปาล์มสัมผัสคือเบลอรูขุมขนปาล์มได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะคะแล้วก็สีเนี่ยไม่ได้ขาววอกใดๆเลยนะคะคือสีเนี่ยแบบคือมันเหมือนขาวนะแต่พอเกลี่ยไปบนหน้าปาล์มนะคะปาล์มเป็นคนใช้รองพื้น MAC NC 20นะคะเกลี่ยไปที่หน้าปาล์มหายวืบไปเลยหายวืบแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเป็นผิวธรรมชาติมากแต่ข้อเสียที่เรารู้กันก็คือเป็นขุยนั่นเองนะคะเนี่ยคือน้องเขาจะเป็นขุยอะเห็นขุยไหมเนี่ยตรงคิ้วนะคะแล้วก็จะมีขุยช่วงขมับอะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่างที่เราบอกกันแล้วก็หลายๆบล็อกเกอร์หลายๆยูทูบเบอร์นะคะรีวิว กันแดดราชิไปแล้วแล้วก็ความเห็นตรงกันเลยก็คือว่าน้องเป็นขุยขุยคราบๆนะคะจากขุยจะกลายเป็นคราบถ้าเราเกลี่ยไม่ดีขนาดว่าเกลี่ยไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะคะก็ยังจะเป็นขุยอยู่นะคะวิธีแก้ที่ง่ายที่สุดนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ทำให้ตัวของกันแดดเนี่ยไม่เป็นขุยก็คือการลงมอยเจอไรเซอร์ก่อนทำให้หน้ามีความชุ่มชื้นมันจะได้เกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เป็นขุยนะคะ คือถามว่าปาล์มชอบไหมปาล์มชอบนะเพราะว่ามันสีไม่ได้สว่างนะคะแล้วก็เบลอรูขุมขนดีเยี่ยมแบบดีเยี่ยมอย่างที่ทุกคนเห็นกันในคลิปต้นคลิปก่อนนะคะว่าเฮ้ยเบลอรูขุมขนดีมากนะคะแต่ว่าข้อเสียก็คือเป็นขุยเป็นคราบนั่นเองมันเป็นสิ่งที่แบบกันแดดหรือว่ารองพื้นไม่ควรจะเป็นนะคะขุยคราบฉะนั้น ถ้าเกิดว่าทางแบรนด์นะคะมาเจอช่องปาล์มนะคะนำไปพิจารณาในการปรับสูตรนะคะแล้วก็เห็นหลายๆช่องพูดก็ลองดูคุณภาพดีเรื่องเบลอรูขุมขนแต่แก้ในเรื่องของความเป็นขลุ่ยเป็นคราบก็จะยิ่งแบบทำให้แบรนด์เนี่ยมันมีความพัฒนามากขึ้นแล้วก็ลูกค้าก็จะกลับมาซื้ออีกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังไงลองดูแล้วก็10กรัมสำหรับปาล์มเนี่ย มันน้อยไปหน่อยสัก15กรัมไหมเพราะว่าแบรนด์อื่นหลายๆแบรนด์แบบเขาก็30กรัม15กรัมหรือ20กรัมอะไรเงี้ยอย่างมัน10กรัม290ปาล์มว่าราคามันอึบไปนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ปริมาณอาจจะเพิ่มปริมาณเป็น15 290ปาล์มว่าโอเคนะคุณภาพดีแต่ว่าราคาก็นิดนึงแล้วก็ตัวของความเป็นขุยเป็นคราบก็ ฝากแบรนด์ไปพิจารณาด้วยนะคะถ้าถามว่าคุมมันไหมอะไรอย่างเงี้ยปามมองว่าไม่ได้คุมมันขนาดนั้นเราเป็นคนผิวแห้งนะอันนี้เราบอกก่อนว่าเราเป็นคนผิวแห้งแต่ว่าตัวของน้องเนี่ยเป็นผิวไม่ได้คุมมันแบบจ๋าไม่ได้เกิดมาเป็น primer แบบ mattifying หรือ oil control แบบจ๋านะคะแต่น้องจะช่วยเรื่องเบลอรูขุมขนอย่างที่เราบอกนะคะแล้วก็ไม่ได้คุมมันแบบขนาดนั้นเอาแค่ว่า มันเป็นกันแดดอ่ะมันทำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะคะโอเคคิดว่าพูดกันครบถ้วนยังไงก็ลองดูถ้าเกิดใครสนใจก็ลองหาตามตัวแทนจำหน่ายทั่วไปได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับตัวปาล์มเนี่ยถ้าถามว่าให้คะแนน10นะให้เท่าไหร่ขออนุญาตให้อยู่ที่7นะเพราะว่าชอบสีกับความเบลอรูขุมขนแต่ว่าด้านคราบด้านขุยเนี่ยต้องแก้ไขเนาะอย่างที่บอกก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยใครยังไม่กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะตามปาล์มในโซเชียลมีเดียและอื่นค่ะรีวิวจ้าบาร์มรีเอ็ก Twitter หรือ IG @bamariek นะคะเดี๋ยวจะไปดูซีรีส์แล้วทุกคนเพิ่งจะมาดูซีรีส์กูมิโฮนะคะจังกิยงคือหล่อมาก เดี๋ <laughs> ยวไปดูซีรีส์ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย